นายกรัฐมนตรีสั่งดูผลกระทบ แท็กซี่ปรับขึ้นค่าโดยสาร วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนุชาบูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่า ตามที่ได้มีประกาศกระทรวงคมนาคมเรื่องกำหนดอัตราค่าจ้างบรรทุกโดยสาร และค่าบริการอื่นๆ สำหรับรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสาร ไม่เกิน เจ็ด คน ที่จดทะเบียนในกรุงเทพมหานคร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน โดยประกาศดังกล่าวเป็นการให้ยกเลิกประกาศกระทรวงคมนาคมเรื่องกำหนดอัตราค่าจ้างสำหรับรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน เจ็ด คน แท็กซี่มิเตอร์ที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานคร ประกาศณวันที่ สี่ ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งนี้ประกาศกระทรวงคมนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเริ่มมีผลบังคับให้มีการจัดเก็บค่าโดยสารแท็กซี่อัตราใหม่ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป นายอนุชากล่าวอีกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ติดตามและมีความห่วงใยประชาชนที่โดยสารแท็กซี่ที่อาจมีภาระค่าใช้จ่ายมากขึ้น จึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามผลกระทบจากการปรับขึ้นอัตราค่าโดยสาร